เดี๋ยวเรามาฟังผลการปฏิบัติธรรม จากอุบาสิกาแก้วนออ่อนรุ่นหนึ่งแสนคนกันเลยจ้า กราบนมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงสุดเจ้าค่ะ เลิกชื่อกวิทสุพรรณ์ษา ตะกรุดมูล โอ้ขลังน่าดูนะ เป็นหัวหน้าแผนกธุรการของบริษัทแลคตาซอยจำกัด อ๋อรวยทุกซอยเลยนะ มาบวชเป็นอุบาสิกาแก้วนออ่อนเพราะความเมตตาของครอบครัวจิรพัฒนกุล เจ้าของบริษัทแลคตาซอย ที่มักจะเปิดโอกาสให้พนักงานในบริษัททุกคน ได้ทำกิจกรรมดีๆได้สั่งสมบุญอยู่เสมอ ตอนโครงการบวชพระหนึ่งแสนรูปก็ สนับสนุนให้พนักงานชายไปบวชพระ โอ้สาธุจ้ะ ตอนนั้นลูกก็คิดว่าเออทำไมเราไม่เกิดเป็นผู้ชายนะ จะได้บวชทดแทนคุณให้กับบิดามารดาบ้าง จึงได้แต่นึกอธิษฐานอยู่ในใจว่า แม้เราจะบวชเป็นพระไม่ได้ ก็ขอให้ได้บวชชีพราหมณ์สักสองสามวันก็ยังดี และฝันก็เป็นจริงค่ะเมื่อคุณลาวัน เจ้านายที่แสนดี นำข่าวโครงการบวชอุบาสิกาแก้วนออ่อนหนึ่งแสนคนมาบอก และก็อนุญาตให้พนักงานหญิงลางานมาบวชได้ สาธุจ้ะ แถมยังร่วมบุญค่ารถค่าชุดขาวอีกด้วย สาธุโอขอให้เจ้าภาพจงเจริญจ้า อืม รวยจนถึงสุดปลายทางนะ คือ ถึงทางตันที่เราไม่ต้องเดินไปต่อนะ คือที่สุดแห่งธรรมนั่นแหละ งานนี้จึงมีพี่น้องชาวลักตะซอยพร้อมใจกันมาบวชเป็นทีมถึงสิบห้าคน สาธุจ้ะ แล้วก็เข้าอบรมที่ศูนย์วัดพระธรรมกายระเบียงเจ็ดเจ้าค่ะ แต่ก่อนนี้เนี่ยได้ยินว่ามนุษย์ทุกคนมีพระธรรมกายอยู่ในตัว ก็แปลกใจ และก็ออกจะไม่ค่อยจะเชื่อ เพราะเคยอ่านหนังสือธรรมะมีข้อความที่ พระพุทธเจ้าบอกว่า อย่าเชื่อเพียงเพราะได้ยินต่อๆกันมาโอ้ เป็นบัณฑิตเป็นบัณฑิตนี่นะ อย่าเชื่อนี่นะ ถ้ายังไม่มีการพิสูจน์โอ้ เป็นบัณฑิตเป็นบัณฑิต ดังนั้นลูกจึงทำการพิสูจน์โดยการนั่งสมาธิโอ้สาธุ เป็นบัณฑิตนี่นะ และไม่ว่าจะรับบุญอะไรก็จะอธิษฐานจิตเสมอว่า ขอให้ข้าพเจ้าเข้าถึงพระธรรมกาย แม้ในวันแรกๆจะยังไม่เห็นอะไรเลยแต่ก็รู้สึกว่า อารมณ์ดีขึ้น มีใจที่ผ่องใสมากขึ้น จนถึงวันที่สิบสองมีนาคมสองห้าห้าสาม ลูกนั่งสมาธิตามปกติ ซึ่งต้องใช้เวลาปรับใจนานพอสมควรจึงจะเริ่มนิ่ง แต่พอใจเริ่มนิ่งแล้วก็ เอ่อเริ่มง่วงค่ะ ลูกนั่งสับงก อย่างฉลาด เอียงไปทางซ้ายทีขวาที พงกหน้าพงกหลังอย่างฉลาด อืมนี่นะ โยกไปโยกมาพักใหญ่ๆจึงได้สติ และในขณะที่กำลังสลึมสลือกึ่งหลับกึ่งตื่น ก็นึกเอาใจไปแตะไว้ที่กลางท้องอืม สักพักนึงก็หายง่วง ตอนนั้นใจสบายมาก อยู่ๆก็ เห็นแสงเป็นก้อนกลมๆลอยขึ้นมา โอ้ สุดยอดเลย ถึงตอนนี้ต้องดูไปด้วยใจสบายใจเนี่ย พอมองดีๆต่อไปจึงเห็นว่า เป็นองค์พระสูงประมาณหนึ่งคืบ มีสีเงินอมฟ้ามีความใสนิดหน่อย เหมือนภาพบนหน้าปกหนังสือสวดมนต์เลย เพียงแต่ภาพที่เห็นในศูนย์กลางกายนั้นไม่ใช่ภาพวาดแต่เป็นภาพสามมิติ ดีมากลูกใจหายนะลูกนะ ตอนนั้นลูกตื่นเต้นมากเพราะได้คำตอบขึ้นมาในใจว่าโอ้นี่คือพระธรรมกาย มนุษย์ทุกคนมีพระธรรมกายอยู่ในตัวจริงๆก็จริงนะที่จ้า อืมต้องพิสูจน์อย่างนี้เนาะ แม้จะตื่นเต้น แต่ลูกก็ ตื่นเต้นอย่างฉลาด แต่ลูกก็ยังประคองใจไว้ได้นี่นะ พอทำใจนิ่งๆก็ได้ยินเสียงพระอาจารย์พูดว่า องค์พระขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น แค่เสียงพระอาจารย์เท่านั้นน่ะองค์พระในตัวลูกก็ขยายใหญ่ขึ้นเลย สาธุ ท่านขยายไปเรื่อยๆไม่หยุดไม่ยั้ง ขยายจนคลุมสภาธรรมกายสากลเลย แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากจนไม่รู้จะทำอย่างไร ก็ไม่ต้องทำไง นี่นะ จึงอธิษฐาน กับ หลวงปู่ มหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน ว่าขอช่วยอย่าให้ลูกตื่นเต้น โอ้เล่นฉลาดฉลาด นี่นะ แต่ว่าองค์พระก็ได้ขยายจนคลุมจังหวัดปทุมธานีไปเสียแล้ว จากความตื่นเต้นก็กลายเป็นความปิติ จนน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัวเลย โลกมีความสุขมาก ไม่เคยมีความสุขเท่านี้มาก่อนเลยค่ะ โอ้นี่ต้องกลับไปขอบคุณเจ้านายที่แสนดีนะจ๊ะ แล้วพระอาจารย์ก็กล่าวสัพเพ คือหมดเวลานั่ง แล้วจึงค่อยๆลืมตาขึ้น แต่ในขณะนั้นองค์พระก็ยังไม่ยอมหยุดขยายเลย โอ้นี่นะ และมีแสงสว่างระยิบระยับเต็มไปหมดเลยค่ะ ดีมากลูกอย่าให้หายนะลูกนะ แม้ลืมตาแล้ว ตอนนั้นหลับตานะจ๊ะ ก็ยังเห็นองค์พระ สูงประมาณหนึ่งคืบอยู่ในกลางท้องตลอดเวลาเลย ลูกปิติใจอย่างที่สุด แม้จะจบโครงการไปแล้ว ลูกก็ยังเห็นองค์พระในศูนย์กลางกายได้ตลอดเวลา อย่าให้หายนะลูกนะนี่จะเป็นที่พึ่งอย่างสำคัญทีเดียวแหละ แล้วก็จะได้เป็นพยานยืนยัน ให้กับเพื่อนมนุษย์ว่าทุกๆว่า ทุกๆคนในโลกมีองค์พระธรรมกายในตัว เป็นของดีมีจริงดีจริงและเข้าถึงได้ ลูกอยากขอบ ขอบคุณครอบครัวจิระพัฒนากุลเจ้านายที่แสนดี รีบไปขอบคุณเลยนะจ๊ะ ที่ได้มอบโอกาสดีๆแบบนี้ให้กับพนักงานแลคตาซอยทุกคน ถ้าลำพังตัวพนักงานเองก็คงจะไม่มีโอกาสมาบวชแบบนี้ โครงการบวชอุบาสิกาแก้วนาอ่อน ทำให้ทุกคนมีความเข้าใจในพระพุทธศาสนา นี่ถ้าไปบวช เป็นชีอย่างอื่นนี่แน่ ถ้าชีพุทธอีกเรื่อง และรู้ว่าเราเกิดมาทำไม ทุกคนจะมีกำลังใจในการทำความดีอย่างเหลือเฟือเลยค่ะ และขอกราบขอบคุณหลวงพ่ออย่างสูงขอถวายบุญนี้แด่หลวงพ่อสา ขอหลวงพ่อมีสุขภาพแข็งแรงมากๆนะเจ้าค่ะ โอเคจ้า นี่วัดแก้แก้วนออ่อนสุพรรณษา ตะกรุดมูล นี่ นี่บางส่วนของชาวแลคตาซอย ถ่ายภาพร่วมกับเจ้านายที่แสนดี สองคนยืนตรงกลางโอ้โหนี่ สาธุ